ไม่ไหว สี่พันสอง
อืมโอ้โห
แล้วกันขายได้ สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าเอา
พี่ สี่พันสองร้อย ให้ผมเถอะ
โอ้น่าจะเกิน
ไม่ไม่ถึงจริง
สี่พันสามเอาจบโอเค สี่พันสามนำทุกดอกสบายแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาอยู่ที่พี่ฟุกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
นะ
เขาเรียกว่าคลองอะไร
ของสนามชัย
คลองสนามชัยนี่เรามาเจอ พี่ชายนะครับนะ ก็ไม่ได้เจอกันเป็นปีนะครับเอาผ้ามาแบ่งปันนะครับวันนี้จะได้เสียกันกี่แสนไม่รู้นะครับนะนี่ฝรั่งกำลังข้ามน้ำนี่ นี่บรรยากาศดีมากเลยโหดูเครื่องดิเคยนั่งไปแถวตอนนั้นไปเช่าพระ กลับจากท่าพระจันทร์มานะครับนะ Hello Hello <laughs> บ๊ายบาย ขุนแผนกุรวาจันตะวัดหนองเชียงคืนนะครับพอสิงอ่ะวัดแหลมทรายอ่ะจัดไป
นี่เลย นี่เลยวัดกกเอาว่า
วัดกกเหรียญหล่อลึกลับดีนะเหรียญหล่อวัดกก นะครับนะ นี่ครับหล่อวัดกกมาเหรียญกลมเศรษฐีหลวงปู่ดู ปู่ดูวัดสแกนะครับนะอันนี้เป็นเหรียญฝั่งทนนะ
ทางทางอีสานของพ่อ
สวยๆก็พันกว่าบาทโอ้โหชุดนี้จะย่อยๆหน่อยนะเนี่ยพี่ หลักพันเยอะเลยนะเนี่ย นี่ก็เป็นหัวไม้ขีดหลวงพ่อทบนะครับคัดมาได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับนะ
วัดนางสาวเอาเปล่า
มาดิพี่พี่ชายเราแม่งจัดชุดใหญ่ให้ตลอด
นานๆมาต้องเอาให้ทั่วพระทั่วประเทศเลยอันนี้ของแรงนะเนี่ย
นี่ก็เป็นปู่ทวดสองสี่อ่านะครับนะ ปู่ทวดสองสี่นะครับนี่ก็หลักพันปู่ทวดสองสี่อันนี้เท่าไหร่พี่
อ่ะคุณเอตีมาเลย
เอาอันนี้เอาองค์ละพันห้าแล้วกัน
องค์สามห้ามา
สามพันห้าไม่รอดพี่
ขาดขาดเกินครึ่ง เก้าพันเนี่ยสามองค์เนี่ยเอาไหม
พี่สามองค์ไม่ไหวสามองค์ได้หกพัน
เจ็ดพันไหม
เอาเอาหกสิบห้าแล้วกันพี่
ไม่ไหวคุณเอ
อ่ะเจ็ดพันอ่ะประเดิมไปก่อนคู่นี้สองพันอันนี้ห้าร้อยแล้วกัน
เอางี้สองพันแปดสามองค์เนี้ย
เอายี่สิบหกแล้วกันบางๆราคานี้
จัดไปนานๆมาทีเนี่ย
อันนี้พันแล้วกันวัดแหลมทรายภาคใต้นะครับนะปิดตาวัดแหลมทรายสมเด็จชานอ้อยเจ้าคุณนออันนี้องค์ละสองพันแล้วกันพี่เจ้าสัวเล็กอันนี้ขายได้หลักร้อยนะเอาชุดนี้เอาห้าพันแล้วกันกัน
อืม เอางี้ห้าพันสอง
โอ้ยห้าพันสองเลยไม่ไหวพี่บุ๊กห้าพันนั่นแหละเบียดแล้ว
ขออีกนิดนึง จริง โอ้โหคุณเอมันโหดเอาไป
ไม่โหดโอ้โหเรานี่ชัดเจนเรื่องราคาไม่ต้องกลัวครูบาจันตารุ่นสองแต่ตอนนี้ลงนะ
ฝีมือ โอ้โห เอาอีก
ตอนนี้อยู่ประมาณขายได้ห้าพันบวกลบ
ขอห้าพัน
ห้าพันผมขายไม่ได้เขาเลี้ยวผมยังซื้อไป
สี่พันหกอ่ะ
ไม่ไหวสี่พันสองแล้วกันขายได้สี่พันห้าพี่
อืมโอ้โห สี่พันห้าเอา
สี่พันสองให้ผมเถอะ
โอ้น่าจะเกิน
ไม่ไม่ถึงจริง
สี่พันสามเอาจบโอเค สี่พันสามนำทุกดอกสบายแล้ว
ยี่ห้าศตวรรษอาจจะย่อยเอาคู่แปดร้อยแล้วกันเนื้อดินขายได้ประมาณสี่ห้าร้อยปกพ่อเกษมอันนี้ไม่แดงสองพัน
สี่ห้าพันนะหน้าสวยด้วยนะไม่น่าไม่น่าไม่โดนนะ
ต้องแดงกว่านี้แล้วก็ต้องเป็นบล็อกหลังสายฝนนี่หลักร้อยนะเป็นรุ่นสองปก อันนี้เอาคู่พันแล้วกันพี่ ขายได้หกเจ็ดร้อย
เอานี่
อันนี้พ่อวงอันนี้สามพันแล้วกัน
เฮ้ย
เหรียญพ่อวงนะครับนะ
เรื่องอะไรตังค์เนี่ย
ไม่แพงสภาพศึก
สามพันห้าหืม
โอ้ให้น้องเถอะสามสองไม่ไม่
สามสองอะให้ไปอ่ะ
แล้วก็
จริงเลยจี๊ดเลยเนี่ย
มา จบไปหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยนะ เอฟ ซี ครับซื้อไปเยอะเลย ยกถุงยกถุงจะซื้อทีละชิ้นนะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับ เอฟ ซี ครับก็วันนี้ก็มาเช่าพระที่ฝั่งธนนะครับใครที่มีพระต้องการอยากจะปล่อยนะครับขอให้มีพระแท้ผมไปหาถึงที่แน่นอนนะครับใครไม่รู้ว่าตัวเองมีพระอะไรลองส่งรูปมาดูก่อนได้นะครับนะโอเคครับก็เดี๋ยวโอนให้ฟุกหนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน
ห้าร้อย หรือแสนสามไปเลยก็ได้ทุ่นๆระดับเสียเอสบายสบายอยู่แล้ว
พี่ชายเรานี่มันอ่ะอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เอลำปางกับพี่ฟุกวัดหนังนะครับ หรือว่าพี่ฟุกไทเกอร์ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด
ครับ
subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ